ครับ และแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่าง จะเป็นไปอย่างที่ผมคิด มันไม่ใช่ มันไม่ได้ มันไม่เอา ผลสุดท้าย จุดจบ ก็คือการแยกทาง ขอให้ทุกท่านรู้ไว้เพียงเท่านี้ ผม และทีมงาน ก็หวังว่าพวกท่าน จะได้ จะหวัง จะเอา ในสิ่งที่ทุกคนคิด และสิ่งที่ท่านคิด ไม่มีอะไรมาก ก็อยากให้ท่านสมหวัง อยากให้ท่านร่ำรวย ใครๆเรียกผมว่า คุณชายแด๊กแดก ขอให้ท่านคิดแค่นี้ ที่ไหนอร่อย เราจะตามไปแดก ที่ไหนเมา เราจะตามไปดื่ม ทุกที่ ที่มีเมาและมีแดก เราจะตามไปหา ตามไปดู ตามไปดื่ม แต่ตอนนี้พวกผมอยู่กลางป่า ยังไม่เจอเลย ช้างสักตัว ยังไม่เจอเลย สิ่งเร้นลับ มีแต่เตี่ยโท